สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วย
เพราะว่าเราทำคลิปนี่ก็วันเลยปีใหม่พอดีนะครับ1วัน
วันปีใหม่ของเรานี่อัดเทปไว้
ครับผม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาเจอกันแบบสดๆอัดรายการ
วันนี้วันหลังปีใหม่
สดๆตอนที่อัดแต่ว่าก็ถือว่า
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ออกอากาศสดแต่มันเรียกว่าล้อกับสถานการณ์เลยเพราะว่าฟุตบอลเพิ่งเตะกันไปเมื่อคืน
ครับ
นะครับหลายคนก็ อาจจะยังง่วงๆซึมๆกันอยู่
ก็นี่คือวันหลังวันปีใหม่
<laughs> วันหลังจากวันปีใหม่
ใน SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหง
ใช่
นะครับก็อยู่กับผมแจ็คกี้แล้วก็ตังกุยก็ว่ากันเรื่องหลังเกมหลายท่านอาจจะได้ชมคลิปอะไรกันไปบ้างนะครับนู่นนี่นั่นนะแล้วก็มาในสไตล์ของพวกเราซึ่งเป็น The Kop นะฮะ ว่ากันจริงๆ
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Body Bag เลซูกา หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลง เอายังไงนะท้ายรถอะ คือ ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส.
ก็พูดถึงเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เชื่อว่าก่อนเกมเนี่ย หลายคนก็หมายมั่นปั้นมือนะว่าไม่รู้แหละ
กิน
จะชันกินแต่ว่า
คือคิดว่า สบายอ่ะเพราะนิวคาสเซิลเพิ่งโดนล่อเป้ามา
นิวคาสเซิลช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ดี
โอ้แล้วก็ตัวก็ไม่พร้อมใช่ไหม
ไม่พร้อม
เพราะว่าจัด11คนแรกให้ลงตัวได้นี่ก็เอ็ดดี้ฮาวก็เก่งแล้ว
ใช่ใช่
นี่ทำแบบนี้มาเกือบเดือนแล้วนะ
ใช่
น่าสงสารเหมือนกัน
ก็
เดี๋ยวมีตัวเจ็บลงเพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นอีก
เป็นหนึ่งในทีมที่เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเล่นงาน
ตกไปเลย
ตกชัดเจนเลยถ้า
จาก top four ตอนนี้นี่
โอ้หลุดไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าแหละ
ถ้าเทียบกับผลงานฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคะแนนเฉลี่ยของนิวคาสเซิลต่อเกมเนี่ยตกลงไปพอสมควรนะครับ
นี่แย่กว่าแมนยูอีกนะ
แย่กว่า
ปัญหาคล้ายๆกันนะเพราะนั้นแฟนแมนยูเนี่ยเอาแต่ด่าทีมตัวเอง
ผลงาน ใช่
ไม่ดูนิวคาสเซิลเขาตอนนี้นิวคาสเซิลแย่กว่าแมนยูอีก
<laughs> แย่กว่านะครับใช่
ใช่ไหม
ก็ เพียงแต่ว่าการเป็นที่สนใจของแฟนบอลอาจจะแมนยูไนเต็ดอาจจะแฟนบอลเยอะ ก็เลยเวลาเกิดอะไรขึ้นกับทีมปีศาจแดงก็อาจจะแบบเป็นที่พูดถึงวงกว้าง
ก็น่าจะชินนะ10 ปีแล้ว ใช่ป่ะ
ก็
มัน
ใช่
ไม่ไปไหนเลยไกลกว่านี้แหละมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ
แมนยูไนเต็ดเขาเคยรอตั้ง26 ปีใช่ไหม
ลิเวอร์พูล30เลย
เรารอ30 ปีนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเกมเมื่อคืนเนี่ย อย่างผมเนี่ยผมก่อนเกมเลยคือ ขอแค่ชนะพอพี่หนุ่มชนะสวยไม่สวยไม่รู้แหละขอแค่ชนะ
ก็คิดว่าชนะคิดว่าชนะ
แต่เนี่ยจบครึ่งแรกเนี่ยโอกาสโอ้โหยิงทิ้งยิงขว้าง มีทั้ง
เซฟด้วย
ทางดูบาฟก้าเขาเซฟด้วย
จุดโทษก็ไม่เข้าอีก
แล้วจุดโทษไม่เข้าอีกนะครับแล้วก็เราก็พลาดโอกาสทองโอกาสทองสุดๆก็คือจุดโทษนั่นแหละแล้วก็จังหวะของดาวินนูนเยสก็ต้องมี 2-3 ครั้ง ที่เหมือนกับมัน
หลุดเดียว
ยังเข้าอีหลอบเดิมของเขาอยู่
แปรติด
ใช่หลุดเดียวลูกนั้นก็
ยิงตามน้ำยิงตามน้ำจ่อๆ5 หลา
ไม่เข้า
ติดประตู
ใช่ อะไรประมาณนั้นหรือว่าลูกมงใน
<laughs>
ลูกมงนี่ไม่ได้ครึ่งหลังใช่ไหม
ครึ่งแรกน้ำครึ่งหลัง ครึ่งแรกเนี่ย3 ครั้ง
ครึ่งแรกเนี่ยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย3
แต่ว่ามันถ้ามีอยู่ครั้งไอ้ที่แปรติดก็น่าจะล้ำหน้านะไอ้ไม่ใช่น่าจะฟาว
แน่ๆ น่าจะฟาวล์ถ้าเข้าลูกนั้นก็อาจจะต้องเช็ค VR
ไปผลักเขาล้ม
แต่มันอย่างน้อยก็น่าจะเข้ายิงเข้า <laughs> ลักษณะนั้นต้องยิงเข้าก่อนไหมอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่า ก็เป็นถ้าคล็อปเจอคล็อปก็ยังไว้วางใจดาวินเยสเราก็ต้องให้กำลังใจเขาต่อไป
ไม่ก็เขายิงนัดเบอร์ลี่เขายิง
ใช่ก็
เขายิงอ่ะ
ถ้าเกมนี้ยิงได้ตามโอกาสที่เขามีเนี่ยแหมมันก็
แล้วลูกที่เบอร์ลี่ยิงอ่ะยาก
ยาก
มันลูกฝีมืออ่ะ
ลูกฝีมือทำ
แล้วลูกยิงนอกเขตฝีมือเข้าแต่ลูกใกล้ๆจ่อๆยิงไม่เข้า
ไม่เข้าโอเคอาจจะมี assist ให้ซาร่ายิง
หลุดเดียวยิงออก บอลกระชอกยิงข้ามคานอะไรเงี้ยคือดาวิน
แล้วก็
คือตอนเนี้ย
คือ เสียดายแทนเขาว่าถ้าเขายิงได้2เกมติด
คือ จะบอกว่าไม่ได้ให้เพื่อนไม่ให้โอกาสหรือว่าเปล่าเปลี่ยวเหมือนฮอยลุนก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อย่างน้อยมันน่าจะ ไม่ใช่โอกาสเพียบ
นี่โหเพื่อนฟ้าประทานน่ะ
โอกาสเยอะ
แล้วคุณเล่นกับทีมที่มีระบบเกมรุกที่เขาจัดไว้ให้คุณได้ยิงอ่ะ
ยังไงโอกาสมีอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนฮาลันน่ะโอกาสมาอยู่แล้ว
แล้วคุณ อาฮารันไม่เล่นลิเวอร์พูลเป็นไง
น่าจะกระจายเหมือนกันนะโอกาสแบบนี้
ตอนนี้ยิงให้แมนซิตี้เท่าไหร่14อ่ะ
เท่ากับซาร่า
14ถ้าเล่นให้ลิเวอร์พูลอ่ะ32เท่า
ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเขา
ไม่นี่เราเก่งกับแมนซิตี้อีกเนี่ย
ยิงคมจริงๆแล้วโอกาสมาเรื่อยๆอ่ะก็ตรงนี้ก็
เท่าไหร่นะครึ่งแรกเนี่ยเขาบันทึกไว้18ครั้ง
18
มากที่สุด คือ18ครั้งเนี่ยเท่ากับอีกมากมายหลายเกมเลยนะ90 นาที
ทั้ง 90นาทีอันนี้แค่ครึ่งเดียว
นี่แค่ 45นะแล้วเขากรอบไปกี่ครั้งเอง เดี๋ยวก็จะได้ยิงครั้งเดียว0 เข้ากรอบ 0
10 เนี่ยมั้ง เข้ากรอบน่าจะ 10นี่ก็เส้นนี้แค่
ครั้งเดียวครึ่งแรกยิงแค่ครั้งเดียว
ใช่ ก็เฉพาะดูบัฟก้าก็เซฟไป10ก็ไปแล้วอ่ะใช่ไหม
ก็ดูดิ ดูวัฟก้านี่ลูกโทษต้องให้เลยนะไอ้นี่แบบฝีมือมากเลยเขารอจนกว่าซาร่ามายิงนะเขาไม่พุ่งก่อนนะ
ยืน ใช่ เดี๋ยวพูดก่อน
เขาตั้งมองมองแล้วเขารู้ว่าซาร่ายิงแรง
แล้วก็ ศึกษาเพราะว่าซาร่าหลายครั้งก็ยิงแบบนี้
แสดงว่าเขาพร้อมจะทำจุดโทษตลอดเวลานะ
เพราะ
จุดโทษไหมอ่ะลุยดิอาสจุดโทษไหม ลูกที่ซาร่าได้จุดโทษนะ
มันก็
เพราะว่า
ชัดกว่าลูก
เมื่อคืนแม็กมานามาบอกไม่ใช่บอกว่าลุยดิอาสไปลากขาไปโดน
มันก็เหลี่ยมมันลูกนั้นมันก็
แต่ซิโอเว่นเถียงบอกจุดโทษ
อ๋อ
หรือสองคนก็ไปเถียง
ไม่เถียงกัน
ไม่เหมือนกันละรุ่นพี่รุ่นน้องไม่เหมือนกัน
แต่ผมว่าก็ควรเป็นจุดโทษทั้งสองลูกแหละลูกที่สองด้วยโชต้า
แต่ลูกสองแม็กก้าบอกพุ่งบอกโทต้าพุ่ง
คือลักษณะของโชต้าอาจจะเหมือนล้มช้านิดล้มดีเลย
เด็กครึ่งหลังเราค่อยพูดนะอันนี้ครึ่งแรกเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยพูด แรกผมก็มองว่าจุดโทษก็ไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะน่าจะก็ควรจะได้ ทีนี้ ดูบัฟก้าเขาศึกษาการยืนโทษของซาร่าดีอ่ะรู้เลยเพราะว่าเขาก็ยืนอยู่กับที่อ่ะหลายครั้งที่ซาร่าเลือกที่ยิงอัดตรงๆเขาป้องกันได้
เซฟ
ก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะกลับเข้าห้องแต่งตัวด้วย
โอ้ 0-0แต่0-0นี่ตอนนั้นเป็นไงรู้สึกไง 0-0
โอ้ มันก็เสียวๆนะพี่เพราะว่า มันเสียดายว่ามันควรจะนำ2ลูกไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็ความรู้สึกมันต่างกันนะ
มันเคยมีสถิติเขาบอกไว้ตอนปี 2016 ว่า เล่นกับเอเวอร์ตันครึ่งแรกก็ยิงไป18 ครั้งเหมือนกันแต่ไป 2-0
แต่ว่านำ 2-0ใช่ไหม
นำ 2-0 ปี 2016 ก็ยุคเจนคอปแหละ
อันนี้คือ ยัง 0-0เนี่ยมันก็ยังลูกผีลูกคนเท่ากับว่ามันยังมีแค่แต้มเดียวไงใช่ไหม
คือ ผมคิดแล้วว่าฟิมิโน่นั่งเมื่อวานฟิมิโน่มาเชียร์ด้วย
<laughs>
บ๊อบบี้บอกแหม
อยากจะลงไปเหลือเกิน
canteen เหลือเกิน canteen ไปโรงอาหารเนี่ย canteen
ส่วนแคนทีนส่วนฟาบิโญ่เขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเอนโดเล่นแบบนี้
ก็
ผมไม่ต้องใช้ผมแล้ว
ไม่ต้องไงผมก็นั่งมาดูด้วยกัน
ไม่ต้องใช้ผม มาดูด้วยกัน
สองคนก็ว่างเขามาดู
ฟิมิโน่อาจจะเอ้ยสักรุ่น
เพราะมันยังมีจังหวะในเขตโทษที่ยิงรัวยิงอะนะแต่มันติดนิวคาสเซิลมันบล็อกมันอะไร
มัน ติดหมด ใช่ใช่
คือเหมือนกับบางทีมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องมีจังหวะสองไงบอลอะไม่ใช่ว่าบอลมาตกใส่เท้าแล้วต้องยิงมันต้องมีหลอกล่อบ้าง
ใช่ ต้องใช่
ซึ่งฟิมิโน่เขาจะเป็นนักเตะสไตล์นี้
สไตล์นี้เก่งสไตล์นี้ใช่
เขาเวลาเขายิงเขาจะไม่ยิงแบบพรวดพลาด
ใช่
สังเกตนะ
ใช่แล้วมันจะเป็นหนึ่งในเกมที่เรามีความรู้สึกว่าเอาอีกแล้ว คู่ต่อสู้ประตูผู้รักษาประตูผีเข้าอีกแล้วแบบนี้เราเจอบ่อย
แต่พี่กี้คิดต่างนะ
ว่าไงพี่
พี่คิดว่าไม่อั้นหรอกเพราะว่า ดูใจชื่อสำรองเรามีโชต้าอยู่ ใช่ไหมมีกักโป้อยู่ เพราะหลายๆเกมเนี่ยเขาพอเปลี่ยนนักเตะเวลาเปลี่ยนตัวเวลาบอลนะ
มีได้ผลเลยใช่ไหม
เพราะเหมือนว่าก็อย่างที่เราคุยกันว่าศักยภาพลิเวอร์พูลมันแนวรุกมันใหญ่ขึ้นนะตอนนี้ตัวมัน5คนมันเต็มแล้ว เพราะนั้นถ้าชุดแรกไม่ได้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวมันโดนเปลี่ยนแน่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนหรืออาจจะมีเปลี่ยนมิดฟิลด์มาอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครึ่งหลังเนี่ย
แต่มันได้ประตูก่อนไง
เล่นไป20นาที
ไม่
อ่ะ
เล่นไป5 ทีได้ประตูก่อน
ได้ประตูก่อนชุดเดิมนะ ได้ประตูก่อนก็ดาวินก็ทำได้ดีลูกนั้น
คือลูกนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลใจใหญ่ไงไปบุกอยู่
ไปบุก
ใช่ไหมเสียบอล
ใจใหญ่
โดนตู้มมาโห ไอ้ดาวินฝากให้เดียเสียกระชากมาวันนี้พื้นที่มันโล่งไงเพราะนิวคาสเซิลมันลงไม่ทันแล้ว
ใช่ ใช่
ก็เลยโดน
แล้วขยับไปรอนี่โล่งเลยนะ
โอ้ซาร่าเลยได้ยิงแบบ
แล้วเขาก็เลือกจ่ายเข้ามา
ดีดาวินเกือบล้ำหน้าเหมือนกันนะลูกนั้น
โอ้ยนิดเดียวเช็คโดนอยู่แล้ว
โอ้ถ้าล้ำหน้าโดนด่าอีกเพราะตอนนี้กลายเป็นคนที่ล้ำหน้าบ่อยมาก ก็พอ 1-0 ก็เอ๊ะนึกว่าจะง่ายนะ
ไป5นาทีโดนตีเสมอนั่นนิวคาสเซิลทีเดียวเลยนะความเด็ดขาด
ยิงครั้งที่2ในเกมนะครับแล้วก็เข้ากรอบครั้งแรกเป็นประตูแต่ว่าต้องชมว่าไอ้ต้องตำหนิเหรอว่าเรา ฝั่งเทรนต์กับโซโบสไล
เลินเล่อไปหน่อย ก็ไปปล่อยให้
ปล่อยให้กอร์ดอนแหวก ง่ายมากเลยอ่ะ
กอร์ดอนเนี่ยครึ่งแรกนี่ไม่ได้พลิกเลยนะ
เล่นเหรอ
นิวคาสเซิล
อ๋อนี่เพิ่งเปลี่ยนตัวมาหรือเปล่า
เล่นแต่ว่า
เพราะดีเขาเซิร์หวานเล่น 4-5-1 เลย
ลิเวอร์พูลไม่ยอมให้พลิกเลยไม่ยอมให้ตัวอันตรายของนิวคาสเซิลได้มีโอกาสพลิกบางที
ไม่มีเลย
ยอมตัดเกมเลย
ใช่เพราะว่าลิเวอร์พูลเอาอยู่อ่ะคือทำทุกอย่างเป็นเกมที่ค่อนข้าง perfect มาก
เนี่ยทุกอย่าง perfect มาจนจังหวะนั้นแหละพลาดทีเดียวเนี่ยโอ้โหฟุตบอลระดับนี้นะไปพลาดให้เขาพลิกเล่นได้แล้วไม่เข้าไม่สกัดอะทีนี้
เลี้ยงหลบเทนเสร็จแล้วก็มาหลบโซบอสไลน์ ก็เหมือนไปยืนเป็นช่องเหมือนไปยืนเป็นกลวยให้เขาสองกลวย
ง่าย ง่ายง่ายมากลูกนั้นง่ายเกิน
ง่ายมากแล้วก็พอทะลุมาก็เรียบร้อยคราวนี้เขาเห็นแล้ว
ใช่
แล้วไอ้กอร์ดอนมันก็อันตรายใช่ป่ะ
แล้วดูทั้งเกมได้ยิงเขาลูกนั้นน่ะไอ้เจ้าอีซักอ่ะ
แล้วมา เราเขาก็มีสองคนนะมีกอร์ดอนเขาแหวกมาสองแล้วนะแล้วจ่ายแล้วมีคู่เซนเตอร์ของเราอีกสองปล่อยให้อีซัก
อืม
คือโกนาเต้ไม่โทษหรอกเพราะมันแอบอยู่ข้างหลังแต่ฟันไดอ่ะ
อืม ไม่แต่ลูกนั้นก็ทันไม่ทันละมั้งไม่หนุ่มมันต้องตั้งแต่ด่านแรกอ่ะ
ถ้าไม่ทันก็ เช็คล้ำหน้าไง
อ๋ออืม
ลูกวิ่งมาถ้าเวกล้ำหน้าก็เรียบร้อยแต่พอไม่ทันมันไม่ทันช้ากว่าไง
ใช่ใช่ ใช่ อืม ลูกนี้นี่อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเป็นดาวิน
รุ่นเดียว
แบบไม่มั่นใจแบบเนี้ย
รุ่นเดียว
มันมีสิทธิ์ไม่เข้านะ ว่าพอดูการยิงของเขา ถ้าทางการยิงมันยังไม่เป็นธรรมชาติในลักษณะที่ว่า
พอเอียงเขาก็เอาพอเอียงเขาเห็นเท้าแล้ว
มันยังง่าย มันยังอ่านง่ายอ่ะ
ประตูเห็นแล้ว
อันนี้ภาพมุมกล้องด้านหลังประตูมันเห็นชัดเลยนะว่า
นะ ว่าโอ้โห
คือเอียงแล้วประตูมันอ่านได้เลยว่า โอกาสมามุมนี้สูงอะไรเงี้ยมันยังต้องอีกนิดนึงนะดาวินก็ยังเข้าใจว่าความกดดัน
ก็
ดูอย่างอีซักยิงมันก็แบบชัวร์
ธรรมชาติเลยป
ธรรมึชาติยิงชัวร์
้ งแล้วก็ พอหลังนั้นก็ ถึงนาทีที่64 อันนี้เปลี่ยนเลย
64 เปลี่ยน 3คนเลย
ออกไปเลยเอาออกไปเลย
<laughs> ก็เอากาเฟนแบกลงมา
แต่คิดเลยคิดแล้วนะเดี๋ยวโดนแน่
แล้วก็โชต้าคักโป
ไอ้ทรงเนี้ยโดนคอปเปลี่ยนตัวแน่นอน
โดนแน่นอน ทีนี้สีหน้าของดาวินก็ผมก็เห็นใจเขานะหน้าแบบหน้าก็เจื่อนเหมือนกันนะหน้าเขาก็เครียดอะนะ
ก็นั่นแหละ ก็พอเปลี่ยนก็อยู่ในสนาม10 นาทีเอง
ก็ดูดีขึ้น
โชต้าก็แผงฤทธิ์
ก็มัน ชัดเจนในเรื่องของความเยือกเย็นน่ะหรือว่า
การเล่นบอลให้บอลอะไรต่าง
ใน ใช่ มันชัดเจนไปถึงความแตกต่างเหมือนกันแต่โอเคแหละก็ส่วนหนึ่งก็ดาวินดีอาร์อะไรพวกนี้เขาก็ตันให้64นาทีแล้ว บทให้กองหลังนิวคาสเซิลก็เหนื่อยเหมือนกันนะเจอรับมือกับพวกนี้ก็
ใช่แต่นิวคาสเซิลกับคือครึ่งหลังเนี่ยพอเขาตีเสมอได้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาสู้ได้เขาเดินแล้วเขาเหมือนกับเขาช่องว่างมันเริ่มมีเขาไม่
เขาสู้ได้เขาจะเอาชนะ
compact ไงครึ่งแรกมันยังมีความ compact อยู่ใช่ไหม
แน่พื้นที่น้อย
มันยังพื้นที่มันยังน้อยใช่ไหมแต่ครึ่งหลังเขาเริ่มแบบเขาจะเริ่มเขาสู้ได้
ลอยขึ้น
เขาเริ่มนั่น
ลอยเยอะไปหน่อย
ช่องว่างระหว่างกองกลางกับกองหลังมันเริ่มมีพอมีมันก็เสร็จดิ
ถ้าเลือกเล่นแบบเดิมตอนที่ยังเสมออยู่
ก็ยังสมตันได้นะกลับไปเล่นเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้บุกมาหนึ่งเท่าเดี๋ยวสวนอีก
ใช่ไหม ก็ พื้นที่อาจจะยากใช่ไหม
ตอนนี้มันมีพื้นที่เขาเล่นไง
ใช่ นะทีนี้ลิเวอร์พูลก็ได้2ลูกใช่ไหมฮะ
ก็ลูกที่สองก็เคอร์ติสโจน
โชต้าไหล ไหลให้โจนโอ้โจนวันนี้ก็เล่นดี เล่น
ไอ้นี่เขาชำชิ่งกับซาร่าป่ะหรือใครเดี๋ยวนะ
สุดท้ายโชต้าจ่ายอ่ะ
โชต้าคำชิ่งกับ ใครสักคนหนึ่ง
ใช่ซาร่าไหมด้านขวาแล้วก็ตบเข้ามา
แล้วเข้ามาให้กับ
แล้วก็ให้โจร
แปลง่ายๆวันนี้คือตีตัวเล่นดีมาก
แปรเข้าไป เล่นดีโอ้โหบอกร่างทอง
เล่นดีแบบโอ้โห
คือนักเตะร่างทองตอนนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นคนที่แฟนบอลคิดไม่ถึงอ่ะทั้งโจโกเมสทั้งเคอร์ติสโจนใช่ไหมที่แบบ จริงๆคนที่เคยเป็นคำถามในช่วงนี้คือเล่นดีหมดเลย
อ่า
ฟานไดค์จริงๆก็ถือว่ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ ไว้ใจได้นะแต่ว่าโอเคลูกหนึ่งหนึ่งอาจจะแบบไม่ได้เช็คอะไรเงี้ย
คืออันนี้มีโซวอสไลซึ่งตอนโดนเปลี่ยนนะก่อนโดนเปลี่ยนเนี่ยเขาเจ็บอยู่ก็แต่วิธีการเล่นเขาก็โดนตกไปเหมือนกันจังหวะการให้บอลไม่ละเอีย
drop ไปเจ็บ hamstring ใช่ใช่ drop ไป
ดคือขยันจริงขยันแต่ว่าไม่ละเอียด
โอ้แล้วจ่ายบอลพลาดจ่ายบอลย้อนหลังอะไรเงี้ย
โอ้เยอะนะบอลจังหวะกำลังบุกอะไปจ่ายบอลเสีย
ไม่น่าใช่ จ่ายย้อนหลังเลยมัน
ฝนตกว่า
ไม่เหมือน
ฝนแต่ฝนตกนะฝนตกหนักนะ
ใช่ไม่เหมือนโซโบสไลช่วงแรกนะพี่หนุ่มนะก็ไม่เป็นไรฟอร์มมันตกกันได้แต่ว่าทั้งทีมมันพาไปด้วยกัน3กองกลาง3คนเนี่ยเอนโดกับโจนเล่นได้สบาย
ก็ แล้ว
เพราะฉะนั้นก็เอาอยู่ใช่ไหม
ก็ลูกสาม
ลูกสามก็เป็นลูกจ่ายไซก้อย
โอ้โหของซาร่าให้กักโป้
สวยงาม
ยิงแป๊กเข้าไป
ยิงแป๊กไหมหรือว่าตั้งใจยิง
แป๊ก แป๊กแป๊กแป๊ก
เพราะว่าดูบัฟก้านี่รู้สึกว่าวันนี้ผีเข้าต้องยิงแบบนี้
ต้องยิงมั่วๆต้องยิงมั่วๆ
ต้องเจอแบบลูกยิงแบบนี้ ยิงแบบยิงโดนไม่เต็มเท้าแล้วจะดอนพื้นเข้าอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นดาวินเหมือนกันลูกนั้น
แม่
ข้ามคานไหมหรือยังไงติดประตู
อาจจะวิ่งมาอัดเต็มแรงแล้ว อันนี้ ถือว่าแซวๆกันนะดาวินนะแต่ว่านี่ก็ให้กำลังใจ
ต้องวิจารณ์ได้มัน
นายอยู่นะ
เราชม
อาจจะเข้าก็ได้พี่อาจจะวิ่งหัวตูมแล้วก็เสียบเพดาน
ไม่เราก็มีทั้งชมทั้งวิจารณ์
ใช่
ไม่ใช่ว่าเหมือนรักวัวให้ผูกรักลูกให้กอดไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
หมด มันไม่ได้มันต้องตีรักลูกมันต้องตีมันไปกอดเกิดมันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเขาเรียกว่ามีความดุหน่อย
ต้องตี ต้องเคี่ยนหน่อยต้องเคี่ยนหน่อย ต้องมีดุนิดนึง
แต่ก็ได้ถึงบอกว่าลิเวอร์พูลมันพอตัวรุกมันเยอะถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็มานั่งดู
หลุดนะ
คุณก็ต้องมานั่งดูคุณมีคนที่พร้อมจะเล่นแทนคุณมันต้องแข่งขันกัน
ใช่
ไม่งั้นเราจะยึดประจำแล้วมันเป็นแบบนี้เราทำไงอย่างปีก่อนๆเงี้ย
แต่ก่อนก็
เปลี่ยนใครอ่ะ
มีแค่ SMF 3 คนเลย
ไอ้พวกนั้นเขาชัวร์ไงสาม
แต่เขายึดแต่เขาชัวร์
อ่ะถึงวันเนี้ยเราก็ต้องกลับไปมองสามคนหินเหล็กไฟว่าสามคนที่มันชัวร์
อืม อืม
แล้วก็เล่นเข้ากันแล้วมีส่วนกับการได้ประตูอ่ะ
อืมใช่
ซึ่งเขามาดูชุดนี้ก็ตอนนี้มันเหลือซาร่าคนเดียวไง
อืมใช่
ซึ่งกลายเป็นซาร่าก็พวกนี้ขนม
ใช่ใช่
ซาร่าเล่น
ห่างเยอะ
ห่างเป็นพระเอกอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้เดี๋ยวลิเวอร์พูลไม่มีซาร่าอีกเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ห่างเยอะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับทีนี้นำ 3-1 มันน่าจะปิดเกมได้แล้ว
ลูกเตะมุม
ไปโดนเตะมุมแล้วมงโอ้มันง่ายลูกนี้
สเวนบอตแมนลอยตัว
จริงๆทั้งสองลูกเนี่ยมันง่ายทั้งสองลูกเลยที่เราเสียนะมันไม่ควรเสีย
เขา แหมเปิดไปที่จังหวะที่เป็นโชต้าพอดีแล้วตัวเตี้ยกว่า
มันเสียเปรียบ
ไอ้สเวนบอตแมนนี่ลอยมาเป็นแท่งเลย
โอ้เทคตัวขึ้นมานี่ก็ใส่สกอร์เลยคือ
ทิ่มไป ก็ไป 3-2
มันป้องกันยากแล้วทีนี้
พอ 3-2ก็ใจใหญ่อีกแล้วนิวคาสเซิล <laughs> เลยโดนสวน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เพราะว่าก็อาจจะสถานการณ์บีบบังคับด้วยแหละเพราะว่าเขา ไอตอน 1-1 เนี่ยเราไปเอาประตูบุกเอาประตูที่2เนี่ยโอเคอาจจะพอ พลาดแต่ว่า ตอน 3-2 เนี่ยเขาต้องเอาบุกเพื่อเอาประตูที่ 3ก็
มันเหลืออีก 10 นาทีอ่ะ มันเหลืออีก10 นาที
เลยโดนจังหวะแทงทะลุขึ้นทีเดียวเลยของแม็กอลิสเตอร์ซึ่งหายเจ็บกลับมา
เปลี่ยนมาแทนเอนโด
หลุดแบบเป็นวิ่นเลยแทงขึ้นหน้าทีเดียวเลยโชต้าหลุดเดียวเลย
จริงแต่ คือลูกนั้นเนี่ยภาพช้าเขาก็ play เยอะนะเพราะ VR เขาดูนานนะแต่ผู้ตัดสินเนี่ยเขาก็ให้จุดโทษไปก่อน แต่มันมีนะศอกซ้ายเนี่ยไปโดนน่อง
ใช่
แล้วมันก็คือมันไม่ล้มเลยไงมันไปจังหวะหนึ่งก่อนแล้วค่อยล้มอ่ะ
มันตรงนี้ที่เป็นคำถามคือถ้าล้มเลยผมว่านักวิจารณ์หรือว่าอดีตนักฟุตบอลมีใครเชียร์เลอร์มีเอียนไลท์พวกเนี้ยหลายคนแม็กก้าอะไรด้วยใช่ไหมพี่โอเว่นอะไรพวกเนี้ย
ไม่กล้าบอกไม่ล้มไม่จุดโทษ
ไม่จุดโทษ
พุ่ง
คือถ้าล้มทันทีหรือว่าจังหวะต่อเนื่องกันทันทีอ่ะผมว่า นักวิจารณ์ก็คงมองว่าจุดโทษนั่นแหละแต่เผอิญว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจังหวะล้มมัน
ครับ
delay อ่ะ มันโดนก็จริงแต่ว่ามัน delay ไปหน่อยแต่ว่าผมมองว่าให้ได้มันก็เป็นจังหวะเหมือนเสียจังหวะเพราะว่า ถ้าคิดถึงเหตุผลน่ะพี่หนุ่มเขาก็แตะหลบประตูไปแล้วบอลไม่ได้อยู่ห่างจนแบบไม่ทันคือเขาสามารถยิงเองได้เลยอ่ะเขาจะมาพุ่งล้มทำไม
ผมว่าเลิกเถียง ผมว่าอย่ามาเถียงเรื่องพวกนี้ดีกว่านะเพราะว่าอาจารย์บางทีเขาก็ไม่ให้บางทีก็ให้จบแค่นี้ง่ายๆเลยเอามันมีจังหวะที่ชัดกว่านี้ยังไม่ให้เลย
อืม ใช่
ใบเหลืองโชลินตอนมาเอากติกามาอ้างอีกแล้วบอกให้ได้เปรียบไปแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยไม่ต้องให้เหลือง
อืม เหรอกรรมการบอกงี้เหรอ
ใช่ PGMOL ก็มาให้เนี่ยเขาบอกให้ได้เปรียบไปแล้ว
เอ้าแต่จริงๆมันต้องให้เหลือง
เอามาอ้างกันเป็นข้อๆเลย
อันนี้มันก็น่าถกเถียงนะเนี่ยถ้าบอกว่าให้ได้เปรียบไปแล้วเขากลับมาให้เป็นเหลืองตั้งหลายมันก็
ไม่รู้เขา
เราเห็นบ่อย
งงเขาอ่ะก็
ๆอ่ะแต่ว่าลูก 4-2 ก็ถือว่าสำคัญจุดโทษนะครับแล้วก็ซาร่าอุ้ยแต่ซาร่าเขาไปเปลี่ยนรองเท้าสตั๊ดมาช่วงพักครึ่ง
ก็นั่นแหละ แล้วที่เขาเล่นทาง
คราวนี้
<laughs> เล่นทาง
ไม่เอายิงตรงตัวละ
ไม่เอาก็ยิงแรงไม่ยิงแรงยิงเล่นทาง
ยิงผมว่า
เปลี่ยนอีกทาง
ยิงแบบนี้นี่ดูบัฟก้าพุ่งถูกก็ไม่น่ารับได้นะ
ไม่ได้เพราะยิงเขายิงไปอีกทางแล้ว
ยิงแรงด้วยไงยิงเล่นทางด้วยแล้วแทงเข้ามุม
ยิงเข้ามุมเข้ามุม เพราะเขารู้ดูวัฟก้าต้องมาอย่างนี้ปรากฏว่า3คะแนนตอนนี้ก็นำวิลล่า3แต้มนำ
อาร์เซนอลกับแมนซิตี้5 แต้ม
ซอน 5 แต่แมนซิตี้เขาแข่งน้อยกว่า 1มีเกมในมืออยู่1นัดเอาละ
มีเกมในมือ โอ้ก็ยังประมาทไม่ได้แน่นอน
ก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะ
ตามเป้าหมายนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ย
ตามเป้าหมาย
รอโบนัส24เดือนอยู่แค่นั้นเอง ตอนนี้ทำงานแล้วได้โบนัสประมาณ5เดือน คือการที่ได้มาลุ้นแชมป์มาอยู่เป็นจ่าฝูงแล้วเข้าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกไง
ถือว่าโบนัส
อันนี้ถ้าแชมป์ก็คือโบนัส24เดือนนะ
โบนัส24เดือน
โอ้โหนี่มีที่ไหนเนี่ยใช่ป่ะ
แต่เป้าหมายเราแปลว่าเป้าหมายเราตอนแรกก็อาจจะยัง
ทำงานแล้วได้โบนัส ตอน นี้จบแล้วเรียบร้อยได้โบนัส5เดือนแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
สบายแล้ว
เดี๋ยวเราเดินหน้าสู่เป้าหมายโบนัส24เดือน
ต้องขยันนิดนึงถ้าขยันก็ได้ ถ้าขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานเดี๋ยวอีกต่อไปนี้มันจะยากแล้ว เดี๋ยวแต่ละนัดมันจะยากแล้ว
แต่นี่เดี๋ยวเราจะเสีย ผู้จัด manager ไป2คน
อืม
เหนื่อยหน่อยนะ
ใคร
manager ไง ก็ซาร่ากับเอนโดไง
อ๋อ manager ผู้จัดการฝ่ายรุกกับผู้จัดการฝ่ายรับ
ผู้จัดการฝ่ายรุกกับผู้จัดการฝ่ายรับ
ซาร่าเอนโดอันนี้เดี๋ยวเราเห็นแล้วแก้ปัญหาไง
offensive manager กับ defensive
ครับ
manager
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูเริ่มจาก
นะ
FA ครับกับอาร์เซนอลก่อน
ก็ FA ครับอาร์เซนอลแล้วก็ลีกครับกับฟูลแลมแล้วก็ไปบอร์นมัธ
อ่า อืม
โปรเกมลีกนะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็น3คะแนนที่น่ายินดีแหละนะครับยังไงก็ชนะไว้ก่อนฝากไว้ด้วยกับคู่มือแล้วก็โปสเตอร์ PremierLeague รวมถึงลีกใหญ่ของยุโรปนะครับซึ่งทาง Siamsport ก็ยังคงผลิตออกมาจัดจำหน่ายกันนะครับแล้วก็ รายการสยามกีฬาเดลี่นะครับทาง Siamsport YouTube นะครับแล้วก็ YouTube ของสยามกีฬาแล้วก็ Facebook ของสยามกีฬานะครับพบกันจันทร์ถึงศุกร์ตอนเที่ยงตรงนะครับก็อัปเดตข่าวสารมาพูดคุยกันในลักษณะเหมือนเล่าข่าวกันนะครับ
ครับ ครับโครงการรณรงค์ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส แอลกอฮอล์ที่เราดื่มส่งผลต่อสมองแต่ละส่วนและกระทบกับการขับขี่อย่างไร ทันทีที่ดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ถูกดูดซึมผ่านหลอดเลือดเข้าไปทำลายเซลล์สมองได้โดยตรง ทำให้การสร้างสารสื่อประสาทลดลงอาการระยะเฉียบพลันสูญเสียการควบคุมตัวเองสูญเสียความจำระยะสั้นในด้านความคิดการใช้เหตุผลลดลงเสียการควบคุมการเคลื่อนไหวทรงตัวถ้าได้รับแอลกอฮอล์ในปริมาณมากทำให้กดการหายใจระดับความรู้สึกตัวลดลงได้ ผลกระทบความสามารถในการขับขี่ 1. ผลต่อการมองเห็น แอลกอฮอล์ส่งผลต่อการโฟกัสของดวงตาทำให้ตาเบลอเห็นภาพซ้อน 2. สมองสั่งเบรกไม่ทันเพราะแอลกอฮอล์ทำให้การส่งต่อข้อมูลจากสมองสู่อวัยวะส่วนอื่นช้าลงส่งผลให้ความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าลดลง 3. ตัดสินใจผิดพลาดเพราะแอลกอฮอล์ส่งผลต่อสมองส่วนควบคุมสมาธิส่งผลต่อการความสามารถในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้า 4. ง่วงซึมหลับในเพราะแอลกอฮอล์ทำให้ประสาทเฉื่อยชา 5. ตากับเท้าไม่ทำงานร่วมกันเพราะแอลกอฮอล์ทำให้การมองเห็นและการควบคุมกล้ามเนื้อขาดการประสานกันดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส.
ครับผมและท้ายรายการก่อนลากันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง3ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีต่อที่ 2 มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 เท่านั้นรายละเอียดติดตามเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
ขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด 10,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 นี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด 10,000 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha-volantis.com YouTube /@alpha-volantis หรือโทร 020791865 หรือ Facebook Alpha Volantis ขอขอบคุณ Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ป๋องนี้ต้องลองเลย
วันนี้ก็เราสองคนลาไปก่อนนะครับ ยินดีแล้วก็ชุ่มฉ่ำกับ 3 คะแนนนะครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่กับ SUZUKI THE KOP END สวัสดีครับ
สวัสดีครับ